เกาะกลางอ่าวที่กลายเป็นตำนาน ในอ่าวซานฟรานซิสโกของรัฐแคลิฟอร์เนีย มีเกาะเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ถูกล้อมรอบด้วยน่านน้ำเย็นจัด กระแสน้ำเชี่ยวกรากและหมอกหนา นั่นคือเกาะอัลคาทราซ ซึ่งมีชื่อเสียงระดับโลกในฐานะสถานที่ตั้งของเรือนจำที่ได้ชื่อว่า หลบหนีไม่ได้ และเคยใช้ขังนักโทษที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา แต่ก่อนจะกลายมาเป็นเรือนจำที่ขึ้นชื่อ อัลคาทราซมีประวัติศาสตร์ที่ย้อนกลับไปได้ไกลกว่าที่หลายคนคาดคิด การค้นพบเกาะ เกาะอัลคาทราซถูกค้นพบครั้งแรกโดยชาวยุโรปในปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า โดยฮวน มานเอล เด อาดาลา นักสำรวจชาวสเปน เขาตั้งชื่อเกาะนี้ว่า La Isla de los Alcatraz ซึ่งแปลว่าเกาะของนกเพอลิแกน เนื่องจากเกาะมีนกน้ำจำนวนมากอาศัยอยู่ การใช้ประโยชน์ในยุคแรก ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า คริสตศักราช หนึ่งแปดห้าศูนย์ ประธานาธิบดีมิลเลอร์ฟิลมอร์ประกาศให้เกาะนี้เป็นทรัพย์สินของรัฐบาลกลาง คริสตศักราช หนึ่งแปดห้าสาม ถึง หนึ่งแปดห้าเก้า กองทัพสหรัฐได้สร้าง ป้อมปราการ ทางทหารพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก เช่นคลังอาวุธ ปืนใหญ่ และระบบป้องกันชายฝั่ง ต่อมาป้อมนี้เริ่มถูกใช้เป็นสถานที่คุมขังนักโทษทหารในช่วงสงครามกลางเมือง สหรัฐ หนึ่งแปดหกหนึ่ง ถึง หนึ่งแปดหกห้า ในยุคนั้นอัลคาทราซเริ่มมีชื่อเสียงในฐานะสถานที่คุมขังที่มีระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนา เนื่องจากถูกล้อมรอบด้วยน่านน้ำเย็นจัดและคลื่นแรง การเปลี่ยนเป็นเรือนจำของรัฐบาลกลาง ในปี หนึ่งเก้าสามสาม กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐได้รับมอบหมายให้ดูแลเกาะนี้ และตัดสินใจเปลี่ยนเป็นเรือนจำกลาง Federal Penitentiary ปี หนึ่งเก้าสามสี่ เรือนจำอัลคาทราซเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการโดยออกแบบ ให้เป็นสถานที่ขังนักโทษที่ไม่สามารถจัดการได้จากเรือนจำอื่น เช่น ฆาตกร อาชญากรสงคราม และหัวหน้าแก๊ง เรือนจำอัลคาทราซตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณ เก้า เอเกอร์ หรือประมาณ สามจุดหก เฮกตาร์ มีสิ่งปลูกสร้างที่สำคัญได้แก่ อาคารคุมขังหลัก อาคารบริหาร หอระฆังและประภาคาร โรงอาหาร ห้องสมุด และลานออกกำลังกาย การดำเนินงานของเรือนจำอัลคาทราซในปี หนึ่งเก้าสามสี่ ถึง หนึ่งเก้าหกสาม อัลคาทราซได้รับการออกแบบให้หลบหนีไม่ได้ ระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนา นักโทษถูกตรวจนับอย่างเคร่งครัดวันละหลายครั้ง มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกว่า หนึ่งร้อย คน มีหอคอยเฝ้าระวังติดอาวุธรอบบริเวณ ไม่มีทางหลบหนีทางบก และทางน้ำก็อันตรายมาก ณน้ำรอบเกาะหนาวเย็น เฉลี่ย สิบถึงสิบสอง องศาเซลเซียส และมีกระแสน้ำไหลกราก เรือนจำนี้ไม่เคยมีการนิรโทษ หรือลดหย่อนโทษโดยง่าย สภาพการเป็นอยู่ นักโทษที่ถูกคุมขังที่นี่มักจะเป็นพวกที่สร้างปัญหาในเรือนจำอื่น ห้องขังแคบเพียงห้าคูณเก้าฟุต ถูกแยกตัวไม่มีการปะปนกับนักโทษอื่นนานๆ ได้รับอนุญาตให้อ่านหนังสือ ฟังวิทยุและทำกิจกรรมพื้นฐาน มีการจัดการอาหารที่ดีแต่ไม่มีสิ่งฟุ่มเฟือย นักโทษชื่อดังของอัลคาทราส อัลคาทราสเคยคุมขังนักโทษเพียงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนตลอด ยี่สิบเก้า ปีที่เปิดใช้งาน แต่มีบางคนที่กลายเป็นตำนานเช่น อัลคาโปน มาเฟียชื่อดัง หัวหน้าแก๊งอาชญากรในชิคาโก ถูกจับในข้อหาเลี่ยงภาษี ถูกย้ายมาอัลคาทราสในปี หนึ่งเก้าสามสี่ ที่นี่เขาไม่มีอำนาจเหมือนในคุกอื่น และมีปัญหาสุขภาพโรคซิฟิลิส นักโทษที่กลายเป็นตำนาน เพราะเลี้ยงนกและศึกษาชีววิทยาในคุก แม้ว่าเขาจะไม่ได้นำนกมาที่อัลคาทราส แต่หนังสือและภาพยนตร์ทำให้เขามีชื่อเสียง เป็นคนเงียบขรึมและค่อนข้างมีความรู้ จอร์จ แมชชีนกัน เคลลี่ อดีตโจรปล้นธนาคารและลักพาตัว เป็นหนึ่งในนักโทษที่มีชื่อเสียงสูง ความพยายามหลบหนีจากอัลคาทราส มีบันทึกการหลบหนี สามสิบหก ครั้ง โดยนักโทษ สามสิบหก คน ถูกจับกลับมา ยี่สิบสาม คน ถูกยิงตาย หก คน จมน้ำตาย สอง คน หายสาบสูญ ห้า คน เชื่อว่าน่าจะเสียชีวิต แต่ไม่ยืนยัน การหลบหนีที่โด่งดังที่สุด Escape of หนึ่งเก้าหกสอง เกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หนึ่งเก้าหกสอง ผู้หลบหนีคือ แฟรงค์ มอริส จอห์น แองกลิน และคลาเรนซ์ แองกลิน พวกเขาวางแผนหลบหนีหลายเดือน ใช้ช้อนเจาะกำแพง สร้างหัวปลอมจากกระดาษและสบู่วางหลอกผู้คุม หนีผ่านช่องระบายอากาศไปออกดาดฟ้า แล้วลอยน้ำด้วยแพที่ทำจากเสื้อกันฝน แม้ว่าการค้นหาจะดำเนินไปหลายสัปดาห์ แต่ไม่เคยพบร่องรอยผู้หลบหนีอีกเลย เอฟ บี ไอ ปิดคดีในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า โดยระบุว่าเชื่อว่านักโทษเสียชีวิตแล้ว แต่หลายทฤษฎีและหลักฐานเช่นจดหมายลึกลับในปี สองพันสิบสาม อ้างว่าแฟรงค์ยังมีชีวิตอยู่ สร้างปริศนาให้คดีนี้ไม่จบสิ้น หลังการปิดเรือนจำ การเปลี่ยนผ่านสู่สถานที่แห่งความหมาย อัลคาทราส ในช่วงไร้เจ้าของ หนึ่งเก้าหกสาม ถึง หนึ่งเก้าหกเก้า หลังปิดเรือนจำในปี หนึ่งเก้าหกสาม รัฐบาลกลางไม่มีแผนใช้งานเกาะอย่างชัดเจน ก็ถูกปล่อยรกร้างไม่มีการบำรุงรักษา เริ่มมีแนวคิดหลายประการเกิดขึ้น เช่น การเปลี่ยนเป็นศูนย์การศึกษา หรือศูนย์การวัฒนธรรม อย่างไรก็ดีไม่มีโครงการใดสำเร็จจริงในช่วงนี้ ยุคแห่งการประท้วง การยึดเกาะของชนพื้นเมืองอเมริกัน หนึ่งเก้าห หกเก้า ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง การเคลื่อนไหวของชนพื้นเมืองอเมริกัน หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่สุดของเกาะอัลคาทราส คือการประท้วงโดยกลุ่มชนพื้นเมืองอเมริกันที่เรียกตัวเองว่า Indians of All Tribes I A T จำนวนประมาณ แปดสิบเก้า คน ขึ้นเรือแล่นมายังอัลคาทราส และยึดเกาะนั่นวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หนึ่งเก้าหกเก้า ผู้นำกลุ่ม ริชาร์ด ออกส์ ชาวโมฮอค และนักศึกษาหลายคนจากมหาวิทยาลัยซานฟรานซิสโก พวกเขาอ้างสิทธิ์ในเกาะตามสนธิสัญญาเก่าซึ่งระบุว่า ดินแดนของรัฐบาลกลางที่พันธราที่เองควรจะถูกส่งคืนให้ชนพื้นเมือง เป้าหมายและสาระสำคัญของการยึดเกาะ ผู้ประท้วงต้องการให้เกาะอัลคาทราสกลายเป็นมหาวิทยาลัยของชนพื้นเมือง พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ชนเผ่า ศูนย์การวัฒนธรรม การยึดเกาะกินเวลานานถึง สิบเก้า เดือน ในช่วงเวลานี้มีผู้สนับสนุนจากทั่วประเทศ เกิดการรายงานข่าวอย่างกว้างขวาง แต่ในที่สุดเมื่อเวลาผ่านไปปัญหาภายในกลุ่ม และการตัดน้ำตัดไฟของรัฐบาลทำให้สภาพการเป็นอยู่ย่ำแย่ มิถุนายน สองพันหนึ่ง รัฐบาลกลางสหรัฐอเมริกาส่งเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ และตำรวจเข้ามายึดคือเกาะแต่อย่างไรก็ดีเหตุการณ์นี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของขบวนการเรียกร้องสิทธิ์ของชนพื้นเมืองอเมริกันในยุคใหม่ กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบอุทยานแห่งชาติสหรัฐ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง รัฐบาลสหรัฐได้ประกาศให้เกาะออคาทราสเป็นส่วนหนึ่งของ Golden Gate National Recreation Area ภายใต้การดูแลของ National Park Service หรือ เอ็น พี เอส มีการบูรณะอาคารบางส่วนเพื่อความปลอดภัย เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม สิ่งที่ผู้เข้าชมจะได้สัมผัส นักท่องเที่ยวสามารถนั่งเรือเฟอร์รี่จากท่าเรือเพียร์ สามสิบสาม ในซานฟรานซิสโกไปยังเกาะได้ และเมื่อเดินทางถึงเกาะจะพบกับ Main Cell House อาคารคุกหลักที่มีห้องขังเดี่ยวกว่า สามร้อยสามสิบหก ห้อง The Hole ห้องขังเดี่ยวพิเศษ หรือ Solitary Confinement ที่มืดและอับชื้น ใช้ลงโทษนักโทษที่มีพฤติกรรมรุนแรง ลานออกกำลังกาย ที่บริเวณที่นักโทษได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ และมองเห็นเส้นขอบฟ้าของเมืองซานฟรานซิสโก ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่เชื่อมโยงกับโลกภายนอก นิทรรศการเกี่ยวกับชนพื้นเมือง แสดงเรื่องราวการยึดเกาะปี หนึ่งเก้าหกเก้า เสียงบรรยาย Audio Tour ให้เสียงของอดีตผู้คุมและนักโทษจริง พาผู้ชมเดินสำรวจเรือนจำอัลคาทราส อัลคาทราสในวัฒนธรรมสมัยใหม่ ภาพยนตร์และวรรณกรรม เรือนจำอัลคาทราสได้ปรากฏในสื่อมากมาย Escape from Alcatraz หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริงของการหลบหนีปี หนึ่งเก้าหกสอง นำแสดงโดยคลินต์ อีสต์วูด The Rock หนึ่งเก้าเก้าหก หนังแอคชั่นชื่อดัง นำแสดงโดยชอนคอนนารีและนิโคลัสเคจที่ถ่ายทำบนเกาะจริง วรรณกรรมและสารคดีนับถ้วนได้พูดถึงเกาะนี้ในฐานะสัญลักษณ์ของความเข้มงวด และความพยายามของมนุษย์ที่จะเอาชนะสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ อัลคาทราสจากคุกเหล็กสู่บทเรียนประวัติศาสตร์ อัลคาทราสไม่ใช่แค่เรือนจำหากแต่เป็น บทบันทึกทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับระบบยุติธรรม การลงโทษ และการเปลี่ยนผ่านทางสังคม เวทีทางการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิชนเผ่าที่ทำให้สังคมอเมริกัน หันมามองชนพื้นเมืองในมุมใหม่ สถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก และยังเป็นสัญลักษณ์ของความโดดเดี่ยว สิ้นหวัง และความหวังที่ยังคงสะท้อนผ่านเสียงสะท้อนของผนังคุกเย็นเยียบกลางอ่าวซานฟรานซิสโก